ชีวิตดีๆตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องชีวิตดีๆด้วย Ecology Tour ครับพวกเราเคยได้ยินคำนี้ไหม คอนเซปต์ที่เราเคยคุยกันไว้นะครับว่าการที่เราจะมี Smart Life มีชีวิตที่ฉลาดได้เนี่ยทำยังไงให้เรามีความสุขเยอะๆ โดยการใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่า วันนี้เลยแนะนำครับวันว่างนะครับลอง search หาคำว่า Ecology Tour ดู แล้วเราจะได้รับจะได้เจอกับโปรแกรมดีๆนะครับมากมาย พี่ขออนุญาตแบ่งปันโปรแกรมส่วนตัวนะที่เป็น Ecology Tour หรือเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวในเชิงนิเวศนะครับให้พวกเราฟัง มีใครรู้จักคลองมหาสวัสดิ์ไหมครับ พวกเรารู้ไหมว่ามันมีโปรแกรมทัวร์นะครับเป็นนั่งเรือหางยาว ท่องเที่ยวคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งโปรแกรมนี้มันเจ๋งมากเลยนะครับลอง search ดูใน Google ก็ได้นะครับล่องเรือเที่ยวคลองมหาสวัสดิ์นะครับเราจะเดินทางไปที่วัดสุวรรณารามครับอยู่แถวศาลายานี่เองไม่ได้ไกลกรุงเทพเลยนะครับแล้วเรือนี้ก็จะมีคุณป้านะครับหน้าตาใจดี แล้วก็ขับพวกเรานะครับพาชมชีวิตริมฝั่งคลองมหาสวัสดิ์คลองนี้มีอายุมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีครับพวกเราเข้าใจ feeling ไหมครับว่าเรามีความสุขเยอะๆโดยใช้ต้นทุนต่ำกว่าได้ ขณะที่หน้าเราไล้กับลมเย็นๆมือเราไล้ผ่านน้ำใสนะครับในคลองที่มีประวัติมาหนึ่งร้อยห้าสิบปี แล้วเรือลำนี้ครับก็จะพาเราเข้าไปสู่นาบัวครับพวกเรารู้จักไหมนาบัวลุงแจ่มเจ๋งมากนะครับนาบัวลุงแจ่มเนี่ยครับจะเป็นนาบัวประมาณ ยี่สิบ ไร่ เป็นบัวสัตบงกชครับสีชมพูสวยมากเลย แล้วเรือของเรานะครับก็จะนั่งเปลี่ยนเป็นเรือพายแล้วนะแล้วเรือพายเราก็จะพายแทรกเข้าไปในนาบัวผืนใหญ่นะครับพวกเราเคยได้ยินคำว่าชีวิตในชีวิตไหมครับนอกจากได้สัมผัสธรรมชาติแล้วเนี่ยทัวร์ที่นี่มัน work ยังไงรู้ไหมครับพอได้ศึกษาประวัติปุ๊บเราจะค้นพบว่านาบัวแห่งนี้นะครับได้รับพระราชทานครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทำให้เหล่าเกษตรกรในพื้นที่ตรงนั้นนะครับทุกวันนี้ทำงานด้วยความเพียรปลูกบัวใช่ไหมครับแล้วก็สามารถตัดบัวไปขายมีรายได้เฉลี่ยต่อวันประมาณ สองพัน บาท หรือพูดง่ายๆคือตกเดือนละ หกหมื่น บาททีเดียว นอกจากความสวยงามแล้วเราเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับรู้สึกเลยโอ้โหมันเป็นการท่องเที่ยวที่ดีมากเท่านั้นไม่พอครับจุดถัดไปครับเขาเรียกว่าชุมชนสาลาดินนะครับที่นี่นะครับของกินสุดยอดมากมีข้าวตังนะครับสดๆสามารถเลือกกินได้นะครับมีทั้งโอ้โหข้าวตังสามารถหยิบงาสามารถหยิบหมูหยองนะครับใส่กินได้เต็มที่เลยเขาคิดตังเราเรียบร้อยแล้วกินได้ไม่อั้นนะครับ สุดท้ายครับที่มันเจ๋งมากๆคือเราจะได้นั่งรถอีแตนครับเที่ยวนาข้าวครับของลุงสมบูรณ์ นานี่นะครับเราจะได้นั่งล้อเข้าไปแล้วลุงสมบูรณ์นะจะพาเรานั่งอีแตนแล้วก็ทิ้งโค้งครับเก้าสิบองศาสุดยอดมากที่มันสุดยอดมากตรงไหนรู้ไหมครับ ประวัติของนาลุงสมบูรณ์ครับตอนปีสองห้าห้าสี่ที่มีมหาอุทกภัย นาของคุณลุงทั้งหมดสี่สิบไร่เนี่ยนะครับเหลือศูนย์ตอนที่คุณยุคุณลุงอายุหกสิบปีแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณลุงกับคุณป้าก็ให้กำลังใจกันแล้วก็คิดใหม่ว่าเองกล้าเน่าข้าก็กล้าปลูกใหม่จนคุณลุงและคุณป้านะครับใช้เวลาฟื้นตัวกลับมาเพียงแค่สามปีเราก็สามารถทำที่ตรงนี้กลายเป็นสถานที่ทัวร์มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนได้พวกเราเห็นภาพไหมครับการท่องเที่ยวที่เป็น Ecology Tour ใช้ต้นทุนไม่ได้สูงนำตัวเองเข้าใกล้ชิดธรรมชาติแล้วมันมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ในชีวิตตรงนั้นอยากเชิญพวกเรานะครับมาลองมี Smart Life แบบนี้ดูลองค้นหาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์แบบนี้ดูเราจะค้นพบว่าหนึ่งวันหยุดดีๆจะมีคุณค่าดีๆรอเราอยู่อีกมากมายฝากไว้ตรงนี้ครับ